อยากไปเอาอาวุธคืนนะแต่ว่าคือแบบเข้าไปตรง Sniper Junction ไม่ได้นะคะ ตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงสงคราม เราได้ bandages มาด้วยนะ ใครมี wound มีอะไร ใครมี wound โอเคนะคะ ไม่มี เอามาลิน wound นะคะ บ้าจริง attacker นะคะ ก็มาทำร้ายเรานะคะ แต่เราสามารถดูแลตัวเองได้ แต่เราต้องการ bandages ดูใคร slightly wound อ๋อ มาลิน slightly wound นะคะ ก็ โอเคมารักษาแผลซะ โอเคค่ะ ก็ เราน่าจะทำอาหารให้เพื่อนได้แล้วแหละ เพราะเพื่อนเขา very hungry กันทั้งสองคนแล้ว หน้าที่เธอเลย บรูโน่ รีบทำอาหารซะ นะ โอเคค่ะ ทำอาหาร โอเคมา โอ้โห ได้ vegetable 7อันแล้วนะ แต่ว่า ไอ้นี่ไม่มีเลย งั้นเก็บ vegetable ไว้ก่อน เราทำฟืนสักอันหนึ่งก่อนนะ อันนี้ก็โอเคขึ้นนะคะ คงจะหิว งั้นนอนไปก่อน เดี๋ยวเอาอาหารมาให้กินนะมารินนะ โอเค ขอดูตรงนี้หน่อยนะคะ อาวุธตอนนี้ไม่มีเลยจริงๆอ่ะ ต้องทำมีดใหม่อีกอันแล้ว ฉันต้องทำมีดใหม่กี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ ฉันต้องการทำ <laughs> pistol แต่พูดไปส่วนใหญ่ stealth ก็ใช้แต่มีดนะ ยังไม่ค่อยอยากทำอาวุธเพิ่มเท่าไหร่วะ ก็มันไม่มีความสำคัญ <laughs> อยากทำอย่างอื่นนะคะ ก็มาดู มีวิทยุ อันนี้ทำไปแล้วใช่ปะ ทำยังวะ จำไม่ได้ขอดูของในกระเป๋ากันนะคะ ทำไปแล้วนะ เราไม่ต้องทำเพิ่มนะคะ เราน่าจะทำ นี่ ฮีทแลมป์เพิ่มก่อนนะคะ เอาใครหิว ใครหิว มากินเร็ว เอาอาหารให้กิน เดี๋ยวทำอาหารให้กินนะ นี่เลย นี่ ความจริงมี3คนก็สะดวกตรงที่ว่า มันเรื่องอาหารน่ะจะไม่ค่อยอด ถ้า4คนมันจะน่าจะดูแลยากกว่าหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก็เสียใจอ่ะ ก็เพื่อนเรา เอาของจริงแบบถ้ามีคนตายก็รู้สึกไม่ดีถูกปะ นะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราทำฮีทแลมป์แล้ว ต่อไปน่าจะทำอันนี้ว่ะ ความจริงก็ทำได้เลยอะนะ แต่ว่า เอ๊ะ ทำเลยดีเปล่าวะ <laughs> คือแบบตอนนี้ไอ้นี่ก็จะหมดละ เหมือนกับสถานการณ์บีบบังคับให้เราทำมาก ยังก่อน ยังก่อน ยังไม่รีบร้อน ยังไม่รีบร้อน Very hungry ก็ขึ้นไปกินเลย ขึ้นไปกินเลย มีใครมี bandage 2อัน bandage เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค รู้สึกว่าเราจะไม่ขาดอะไรนอกจากอาหารเนาะ เราต้องการชิ้นส่วน raw food นะคะ อยากได้วัตถุดิบในการทำอาหาร แล้วก็ยาก็มี bandage พร้อม เตียงพร้อมนะคะ เหลือฮีเตอร์ที่ยังไม่เสร็จ โอเค งั้นเดินมาที่ฮีเตอร์นิดนึง อ่ะ นอน นอนต่อจ้า นอนต่อจ้า <laughs> อ๋อ อันนี้เราอัพ improve ได้แล้วนะคะ improve เลย เย่ แล้วก็จะ improve upgrade heater เป็น level 2 นะคะ ก็เรียบร้อย คราวนี้มีอะไรอีกบ้าง ก็เราอัปเกรดนี้แล้ว ก็คงจะเหลืออัปเกรด Metal Workshop เนาะ เอ้ย Metal Workshop อัพไปแล้วนี่ใช่ปะก็ งั้นก็คงจะเป็นอย่างอื่นสัพเพเหระ อะไรที่เราขาด อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ <laughs> ฉันขาดอะไร แกนั่ง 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 แกนั่งไป แกนั่งไป อ๋อ นี่ทายนี่ ไม่เป็นไร มา ขอดูหน่อย อัปเกรดอะไรดีคะ คิดว่าส่วนตัวแล้ว ความจริงอยากได้ไอ้กรง trap small animals นี้มากเลยนะตอนเนี้ย ก็ ยังไม่รู้จะทำอะไรเพิ่ม อยากได้อันเนี้ย Herbal Garden Herbal Garden ใช้ไอ้นี่ 30 อัน 30 อันใช้เยอะ แต่ว่า Trap for small animal เนี่ย ต้องการน็อตเพิ่มอีก 3 ตัวนะคะ ก็จะทำได้ มานอนดีกว่ามา ค่อยคิด <laughs> คราวนี้เราต้องลองนึกแล้วว่าคืนนี้เราจะไปลาดตระเวนอะไรกันที่ไหนนะคะ โอเค มา เก็บของ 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 เอาบุหรี่ให้มวนเดียวพอ เดี๋ยวใช้มากเปลือง ก็โอเคค่ะ เรียบร้อย น้ำมี 13 ยังใช้ได้อีกเยอะนะ น็อตมี 7 ตัวนะคะ แล้วก็ไฟนี่เก็บไว้ก่อนเนาะ อาวุธเท่าที่มีนะคะ โอเค พร้อมนะคะ ก็คงคิดว่าน่าจะ end day ไปได้เลยสำหรับวันนี้ จะมีใครมาไหม ไม่มีแล้วเนาะ 2 โมงนะคะ โอเค end day ไปเลย เอาล่ะ คราวนี้ โอ้โห ที่ใหม่มาเต็มเลยนะคะ แต่ที่ Sniper Junction ฉันไปไม่ได้ ฉันจะไปเอามีดคืนนะคะ Hotel เปิดแล้ว Hotel นะคะ แล้วก็ City Hospital ก็เปิดแล้วด้วย ไปขโมย bandage ดีไหม <laughs> ฉันจะไปขโมยอ่ะ เออ ฉันอยากขโมยจัง Military Outpost ก็เปิดแล้ว แต่ตอนนี้มันอยู่ภายใต้การต่อสู้การสงคราม ซูเปอร์มาร์เก็ตไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ฉันจะไปได้ที่ไหนบ้างเนี่ย บอกฉันเทฮะ บอกฉันเท ที่นี่มี huge amount of food เลยนะ เออ น่าสน น่าสน แล้วก็ Abandon Cottage Hospital นี่มี lots of food อะอยากได้จัง Caution advice มีใครบาดเจ็บบ้างปะ ไม่เป็นไร อันนี้บาดเจ็บน้อยนะคะ ถ้าบาดเจ็บมากๆก็ควรจะไปที่ Hospital กันนะ Hospital นี่ กำลังคิดว่าจะไปเลยดีไหม ก็ไปเลยก็ได้นะ ไม่มีใครว่าอะไร <laughs> เอาจริงๆนะ ก็ รีบๆไปก่อนก็ดี จะไปขโมยของ <laughs> ฉันจะไปขโมยของ โอเคค่ะ ใครที่ wound ก็นอน ใครที่ไม่ wound ก็การ์ด เอาล่ะ คราวนี้ จะเอาอะไรไปดี ขวานจามหัวคนอะไรอย่างงี้ ก็ไม่น่าจะเอาอะไรไปป้า เข้าโรงพยาบาล <laughs> เอาไปก็เดี๋ยวแบบ <laughs> แปลกๆ คงไม่ต้องอะไรไปนะ โอเคค่ะ แล้วก็ ทำการลาดตระเวนกันที่โรงพยาบาลนะคะ <laughs> น่าจะมีพวก bandage เยอะ มีพวก medicine อย่างนี้นะ เดานะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเยอะ โอเค เราเก็บของก่อนนะคะ มีคนบอกว่าที่เนี่ยยังมีหมอทำงานอยู่ แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่นะคะ เขาบอก มาโกะพูดอย่างนั้น เห็นมันเงียบเงียบเห็นสภาพอะไรเงี้ย ฉันเดินผ่านแกได้ไหม Hey man don't do anything stupid โอเค โอเค แสดงว่ามันอนุญาตแต่อย่าให้เราทำอะไรบ้าๆโง่ๆ <laughs> ขึ้นไปชั้น2ดีกว่า <laughs> ไม่อยากเจอหน้ามัน <laughs> โอเคค่ะ เขาบอก please behave นะ ทำตัวให้ดีนะคะ เพราะตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาล ว่าไง อ๋อ ตอนนี้เราแลกเปลี่ยนสินค้าได้ เรา donate ได้นะคะ supply เกี่ยวกับพวก medicine พวก medicine medical แต่ว่าฉันมีอะไร ฉันมีบุหรี่ อ๋อ ฉันมีบุหรี่เหรอ ฉันมีนี่ material ฉันแลกได้ยังไงไม่ได้ ก็ไม่ได้ ก็แลกไม่ได้ <laughs> ก็ไม่แลก ก็ไม่แลกนะคะ เขาบอกให้เราทำตัวดีๆ เราก็จะเดินไปนะ <laughs> เราจะไม่ทำอะไรโง่ๆนะคะ แต่เราจะขโมยของนะ <laughs> เราจะทำอะไรที่ดีกว่านั้นนะคะ คือการขโมยของ โอเค เอาละ เราได้น็อตมา ได้ของกินด้วย เย่ แน่นอนว่าโรงพยาบาลมีอะไรให้เราเยอะ <laughs> เอาของดีกว่า จริงๆก็ไม่ควรเข้ามาขโมยของที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่ามันก็จะรู้สึกไม่ดี แต่ว่าของบางอย่างก็ขโมยได้ก็ขโมยไปเถอะ <laughs> ถ้าแบบแย่จริงๆค่อยขโมย ค่อยหยิบขโมย อันนี้คือของที่แบบเหลือใช้แล้วเขาไม่เอาเราก็เอาหยิบมาได้นะคะ หยิบมาได้ หยิบมาเลย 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 No more shelling please นั่นสิ ฉันก็ไม่อยากให้มีหรอกเหตุการณ์บ้าๆบอๆอย่างเงี้ย แต่ก็มีอ่ะ โอ้โห เราได้กระป๋องอาหารมา2อันแล้วเรียบร้อย ห้องนี้ มีคนอยู่ในห้องใคร เปิดได้ไหมเนี่ย อยากเปิดประตู อ๋อ โอเค โอเค We running low We running low Hello is everything alright Yeah everything okay ค่ะ ก็ยังไม่อยากขโมยของนะคะ เราแค่เอาอะไรเล็กๆน้อยๆที่ว่าแบบเขาไม่อยากเอาแล้วเราก็มาหยิบ <laughs> มาหยิบมาใช้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเขาไม่เอาไม่เอา เราจะไม่ขโมยอะไรทั้งนั้น โอเคค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ตอนนี้เกือบเที่ยงคืนแล้ว ขึ้นได้แหละ วิ่งได้ไหมเนี่ย ฉันอยากวิ่งอะ คงไม่ว่ากันนะ ถ้าฉันวิ่ง <laughs> ไม่ควรวิ่งนะในโรงพยาบาลเนี่ย แต่ทำไมล่ะฉันอยากวิ่ง <laughs> ใครจะมาห้ามฉันไม่ทราบ โอเคค่ะ ขึ้นไปเลย เย่ โอ้โห ตรงนี้มีล็อกด้วยนะคะ มาเปิดได้ เอ๊ะ ไอ้นี่นอนอยู่ ใครนอนอยู่ เดินผ่านนี่เขาจะรู้ไหม <laughs> พูดถึงเขาตื่นขึ้นมาเลย อย่าทำอะไรบ้าๆ เขาบอก แต่ฉันอยากขโมยของอ่ะ เอาได้ปะ <laughs> ยืนรอตรงนี้สักพักเผื่อได้นะคะ โอเค หยิบ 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 เขาหันหลังเราก็หยิบนะ <laughs> ของเต็มแล้ว เอาอะไรดี เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ เอาไปเลย เราได้ฟู้ดด้วย อย่างน้อยเราก็ได้ฟู้ด โอเค ไม่มีอะไรตรงนี้ โอเคค่ะ เราจะไม่ขโมยของนะ คือตอนนี้ไม่ <laughs> แต่ต่อไปไม่แน่ ต่อไปไม่แน่ ตอนนี้ไม่ เพราะของเต็มก็เลยไม่นะคะ <laughs> ไม่ได้บาดเจ็บมาด้วย ก็คงไม่ต้องขอความช่วยเหลืออะไร เรามีแบนเดจ2อันเนาะ ยังไม่ต้องการเท่าไหร่ โอเค ข้างล่างมีอะไรให้เอาปะ เผื่อเอาของอะไรด้านล่าง เราต้องขโมยของในทีเผลอสักหน่อยละ <laughs> เดี๋ยวเอาของออกมาก่อน น้ำตาลนี่ไม่เอาอ่ะ คือด้านล่างมันยังไม่สำรวจทีก็เลย โอ้โห ข้างล่างนี่มีของเยอะเหมือนกันนะ แต่เราจะไม่ทำตัวโง่ๆกันนะคะ <laughs> มาโรงพยาบาลครั้งแรกนี่คือมาสำรวจนะ เรามาสำรวจเฉยๆ เราจะไม่ทำอะไร เรามาดูลาดราวนะคะ ว่าจะขโมยของยังไง <laughs> ฉันได้คิดแผนชั่วตลอดเวลา ว้าย เจอของดีค่ะ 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 โอเค ได้ของดีด้วยนะคะ ของดีดีนะ เก็บของหมดแล้วอ่ะ ก็ เอาเก็บอะไรได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ก็ กลับไปด้วยอย่างนี้เลยนะ ตีสองแล้วกลับกันดีกว่านะคะ ไปกันเถอะ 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 อิดคามแหม ทุกอย่างสงบ ใช่ใช่ใช่ เอาของเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ขโมยของสักอย่างเลยนะ ไอ้ที่ไปเก็บนั่นคือของที่เขาทิ้งแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เก็บได้ ยังไม่มีไปขโมยตามตู้ ไปงัดอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ ต้องคิดดีๆก่อน <laughs> ก่อนที่จะลงมือทำอะไรแบบนั้น ตอนนี้เราก็จะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ โอเค Day 12 กันแล้วนะ อยู่รอดและปลอดภัยครบ 32 นะคะ ดูซิว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง คืนนี้ก็น่าจะได้ของเยอะอยู่นะคะ เย่ อ่ะ tired tired ก็ไปนอนซะนะ ก็ตอนนี้ very hungry กันทั้งนั้นเลย ก็ไปทำเตรียมทำอาหาร อ่ะ มา เปิดสต็อกก่อน เพราะว่าเราจะเอาของที่อยู่ในสต็อกของเรานะคะ นี่เราได้แอลกอฮอล์มาด้วย yes โอเค ตอนนี้ขาดอะไรเอ่ย คิดว่าใช้หนังสือ burn ไปดีกว่านะ โอเคค่ะ burn ด้วยหนังสือ ใช้หนังสือ burn ไปเลย burn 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 ก็ทำอาหารให้เพื่อนๆรับประทานกันดีกว่า โอเคนะคะ คราวนี้เดี๋ยวขอวางแผนนิดนึงว่าเราจะทำอะไรต่อ อัปเกรดอะไรในบ้านบ้างนะคะ ก็เอา very hungry กิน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  ใคร very hungry มั่ง ไม่มีนะ นอกจากบรูโน่แล้วก็ไม่มีนะคะ โอเค มา ลงมาข้างล่างดูว่าเราจะต่อเติมอะไรกันดี เราต่อเติมอะไรกันดีคะ ตอนนี้ต่อเติมเตียงได้ไม่สำคัญเลยอะตอนเนี้ย <laughs> อยากได้ Herbal Garden มากนะ Herbal Garden ก็ ขาด wood ไปนะคะ Herbal Workshop ก็ทำได้เนาะ แต่ไม่รู้จะทำทำไม Moonshine ก็ดีนะ Moonshine ไว้ทำแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่า คือมันไม่ค่อยได้แซดอะเราไม่ค่อยได้ฆ่าคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แอลกอฮอล์ ก็ไม่มีความจำเป็น คือจริงๆเราก็มีของครบทุกอย่างแล้วนะ ยกเว้น Herbal Garden <laughs> อยากได้ Herbal Garden กับไอ้นี้มากเลย Trap for Small Animal นะคะ สองอันนี้อยากได้ ซึ่งต้องการปริมาณไม้ค่อนข้างมากทีเดียว กำลังคิดว่าจะทุบไม้ในบ้านเราแล้วก็ทำ Herbal Garden เลยดีไหม <laughs> กำลังคิดอย่างนั้นจริงๆนะ เอาไงดี เอาไงดี สองอันนี้สำคัญนะคะ ก็ ดูว่าอันไหน run short แล้วก็ค่อยใช้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ขอ อันนี้ต้องใช้ไม้เยอะว่ะ บอร์ดับนะคะ ก็ ปิดรูรั่วในบ้าน ไม่เอาก่อนดีกว่า ยังไม่เอาก่อนดีกว่า ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ที่สำคัญก็น่าจะเป็นอันเนี้ย Herbal Garden รอไม้ให้ครบแล้วก็เดี๋ยวทำ แล้วก็ Trap for small animals นี่ก็สำคัญเหมือนกัน สำคัญทุกอย่างเลย <laughs> น่าจะทำ Trap for small animal ก่อนนะ อันนี้ทายนะคะ เอาให้นอนให้นอน เอานอนนอนนอนไปนะ คราวนี้เดี๋ยวเรานึกก่อนว่า เดี๋ยววันต่อไปเราจะไปไหนกันดี โอเค เก็บของ เก็บของ อ๋อ ใช่ โรงแรมเลยยังไม่ไปเลยใช่ปะ งั้นก็ไปโรงแรมกันหน่อยก็ดีนะคะ โรงแรม โรงแรม เผื่อมีของอะไรสำคัญสำคัญในโรงแรม ให้เราได้เก็บบ้าง ก็ไปเอาของที่โรงแรม เผื่อมีน้ำด้วยนะคะ ก็อยากได้ไม้มากนะ ตอนนี้ไม้ โอเคค่ะ ก็คงจะมีของเท่านี้ น่าจะทำอาวุธเก็บไว้สักชิ้นปะ เพราะว่าคือตอนนี้อาวุธก็ไม่มีเลย เอาของมาทำอาวุธหน่อยนะ โอเคค่ะ ดู Metal Workshop Metal Workshop คือความจริงอยากได้มีดคืนอย่างที่ว่า แต่ว่าเอาไม่ได้ อ๋อ อันนี้ต้องการไม้ ฉันลืมไม้ <laughs> เดี๋ยวฉันไปเอาไม้นะ ฉันเอาไม้ ไม้ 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 ไม้ค่ะ ขอไม้2ชิ้น ยังเช้าอยู่เลยเนี่ย วันนี้อาจจะมีคนมาขายของให้เรา ขอไม้2ชิ้น เอาไว้ฆ่าคน <laughs> ความจริงแล้วต้องการเอาไว้ป้องกันตัวนะคะ โดนขโมยบ่อยมากเลยอะ อาวุธยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วยเนี่ย ฮะ ฉันยิ่งไม่ค่อยมีอาวุธอยู่ด้วย ทำไปเลย I wish I have left the city <laughs> เขาหวังว่าเขาจะได้ออกจากเมืองนี้ก่อนที่จะมีสงครามแต่ก็ทำไม่ได้ ก็เสียใจด้วยนะเจ๊ะ คุณต้องมาตกระกำลำบากอย่างนี้แหละ <laughs> โอเคมา ของที่สำคัญก็เก็บในตู้ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะจ๊ะ เอาละ เรียบร้อย เฮ้ย บูโน่ แกนอนไป ฉันกดผิด ส่วนมาโกะนี่คงนอนพอแล้ว โอเค เรียบร้อย โรงเรียนจีนไม่มีอะไร วันนี้จะมีคนมาขายของไหมเนี่ย จะเที่ยงละ รอ <laughs> ปกติรู้สึกมันจะมาช่วงบ่ายๆไง ก็เลยแบบรอจนถึงสักบ่ายโมง ถ้าไม่มีใครก็จะผ่าน end day ไปเลยนะคะ น่าจะไม่มีแล้วแหละ ใกล้ละใกล้ละ รอถึงบ่ายโมงนะคะ ถ้าไม่มีใครก็จะ end day ไปเลย โอเค เรียบร้อย end day ไปเลย ตอนนี้เราไป City Hospital แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้มีของอีกเยอะเลยที่เราไปเอาได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยอยากสักเท่าไหร่นะ Quiet House ก็ไปได้ Quiet House มี huge amount of meds นะคะ มีพวกยา มี lots of parts ด้วย แล้วก็มี food ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจนะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน อันนี้มีอะไรมั่ง มี possible trade ได้ด้วยเหรอ hotel น่าสนใจว่ะ เราสามารถเทรดกับเขาได้นะ แล้วก็มี parts เยอะ มี huge amount of weapon น่าจะลองไปว่ะ น่าจะลองไปที่นี่ดู อ่ะ sleep sleep ใคร sleep ใคร guard guard ไป เผื่อได้ของดีๆมาไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะ ไป hotel ก็ได้นะวันนี้ ลองเอาอาวุธอะไรสักชิ้นไป เอาไว้ตบหัวคนไปเลย <laughs> ถ้าเขาแบบคิดจะทำร้ายเรา เราจะตบหัวเขาเลยนะคะ เราจะใช้ไอเนี้ยฟาดหัวเขานะโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อะไรโรงแรมเหรอ hotel นะคะ เขาบอก hotel เราไม่รู้ hotel ไหม <laughs> มาเก็บของกันหน่อย ไม่รู้มีใครข้างในไหมเนี่ย ส่องดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปิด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  มีคนนะคะ มีคน อ๋อ มีคนขึ้นไปข้างบนนะคะ เป็น hotel นี่หว่า เราลืมไป นั่นนั่นนั่นมีคนเดินไปด้วย เขาจะฆ่าเราไหมเนี่ย ถ้าเขาจะเห็นเราเนี่ย โอเค ของเต็มไปหมดเลย เอาของก่อน แสดงว่าที่นี่น่าจะต้องฆ่าคนนะ ดูแล้ว <laughs> อุ้ยมีคนเต็มไปหมดเลยว่ะ ต้องหาที่ซ่อนละ เขาบอกว่ามี แสดงว่าเราอาจจะต้องฆ่าคนนะ บอกได้เลย <laughs> คือเขาไม่อนุญาตให้เราเข้ามาอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าน่าจะเป็นไปได้ว่า นี่แหละ ฆ่าเลย ซ่อนตัวได้ไหม Run to exit Run to exit ก่อน อ๋อ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร โอเคค่ะ จริงๆอยากฆ่าคนมากเลยอะ ไม่อยากทำ <laughs> คือสองจิตสองใจว่าจะฆ่าเลยดีไหม เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวถ้ากลับมาอีกทีอย่างเงี้ยมันอาจจะทำร้ายเรานะคะ ตอนนี้มันอาจไม่ทำร้ายเราอะไรเงี้ย แต่นี่คงไม่ทำร้ายเราหรอก นี่ได้ปืนมาด้วย ไอตัวนี้มันมีปืนดีแล้วที่เราฆ่ามันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แอบก่อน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  นี่ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย มันเอาปืนมาจะฆ่าเรานะคะเมื่อกี้ โอ้โห แบบทันเว้ย <laughs> ฉันบังเอิญมากนะเนี่ย ฉันไม่คิดเลย โอเคค่ะ นี่มันมีปืนนะคะ ฉันได้อาวุธมาเต็มไปหมดเลย เย้ โอ้โห happy นะคะ มีดที่อะไรนะ sniper junction ลืมไปได้เลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ฮะ เรียบร้อย กะแล้วที่มันวิ่งขึ้นไปมันต้องขึ้นไปเอาอาวุธแน่นอนเลย เฮ้ย มันมีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ ตาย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  <laughs> อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ ฉันต้องฆ่าหมดทั้งโรงแรมเลยไหมเนี่ย เอาของไปก่อนนะคะ อะไรสำคัญสำคัญ โอ้โห ตรงนี้แบบขโมยได้เต็มไปหมดเลยนะ ดูเหมือนว่าเราควรจะฆ่าคนก่อนว่ะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ depress สุดๆ ตอนที่มาอีกรอบหนึ่ง น็อตก็ต้องการนะ ขอน็อตก่อนนะคะ เอาไว้ทำกรงหนู <laughs> โอเคมา ข้างบนมีคนปะ รู้เหมือนกันเว้ย ที่แน่ฝั่งนี้มีคน นี่ มีคนแน่นอน ก็ขึ้นไปก่อน ลองมองเข้าไปว่ามีอะไรไหม ตีหนึ่งแล้ว โอ้ ตีหนึ่งแล้ว ต้องรีบหน่อยละ ต้องรีบหน่อย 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 ต้องรีบหน่อยละ ต้องรีบหน่อยแล้ว อ๋อ ตรงนี้ต้องใช้ชะแลงเว้ย โอเคค่ะ ตรงนี้ผ่านไม่ได้ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ในการ อันนี้ ตรงนี้ผ่านได้ไหมเอ่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ผ่านไม่ได้ งั้นก็ลงมากลับลงมาเลย กลับลงมาเลยครับ โอเคค่ะ วันนี้มาสำรวจ <laughs> สำรวจแบบฆ่าคน โอ้โห แบบของเก็บได้หมดเลยนะ ตรงนี้น่าจะมีของว่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีคนอยู่ไหม นั่นไงมีคนอยู่จริงด้วยอ่ะ เข้าใจว่ามันน่าจะทำร้ายเรา <laughs> เราจะไม่เปิดประตู เราจะไม่เปิดประตูนะคะ อู้หู ของกิน ของเกณฑ์ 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 ของเกณฑ์นะคะ ของเกณฑ์ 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 <laughs> ฉันขอของเกณฑ์ไปนะ เดี๋ยวฉันมาเอาของเกณฑ์ มาเอาของเกณฑ์ มาเอาของเกณฑ์ อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวมาเอาของกิน ไม่แอลกอฮอล์ด้วย มีแอลกอฮอล์ด้วย โอเคค่ะ เลิศค่ะ เลิศนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยใช้แฉลงหรืออะไรสักอย่าง โอเค ตอนนี้ตี 2แล้วต้องรีบไป ผู้หญิงนี้ก็น่าจะต้องฆ่านะ ขอฆ่าไปเลยแล้วกันนะคะ ฉันเป็นคนที่แบบ กล้าทำร้ายคน ด้านหลังได้ไหม มันต้องเสียบว่ะ คือจริงๆก็ไม่อยากฆ่ามานะ <laughs> ไม่ฆ่าได้ไหม ฉันไม่ฆ่าดีกว่าเนาะ ฉันเป็นคนใจดี อันนี้มันยืนอยู่เนี่ย มันได้ยินเสียงเราปะ มันได้ยินแต่มันไม่เดิน มันไม่ทำอะไรเลย แปลว่าอะไรเนี่ย ตี 3ละ กำลังคิดว่าจะทำไงกับผู้ชายคนนี้ อ๋อ มันวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็ดีที่มันไม่ทำอะไรเรานะ โอเคค่ะ คราวหน้าถ้าเจอแก แกทำร้ายฉัน ฉันฆ่าแกนะ ฉันบอกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นะ คือแบบตอนนี้มันหนีมันกลัวนะคะ แต่ครั้งต่อไปมันอาจจะฆ่าเราได้ ฆ่ามันเลยดีกว่า ผู้ชายอ่ะ น่าจะอันตรายกว่าผู้หญิง ฆ่ามัน ฆ่ามัน มันหนีเว้ย มันหนี มันหนี โอเค ฉันไม่ฆ่ามันละ ฉันขี้เกียจ <laughs> โอเค รันทูเสร็จเลยค่ะ ที่นี่มีของเยอะเนาะ แล้วก็ได้อาวุธมาด้วยนะคะ แจ่มมาก โอ้โห โอเคเลย แต่อยากได้มีดมากกว่านะ <laughs> ส่วนใหญ่อาวุธแบบที่ว่าแบบเป็นยิงอะไรเงี้ย แป๊กกี้จะไม่ค่อยใช้นะคะ เพราะว่ามีเสียง ก็จะใช้พวกมีด พวกขวานมากกว่า เหมือนที่ทำเมื่อกี้ก็คือแอบแล้วก็ฆ่านะคะ ซุ่มโจมตี อย่างนั้นเป็นสเตลมากกว่า